สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอปราณบุรีครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้เราก็มาดูงานแล้วก็มาอัปเดตงานกันครับ ว่าหน้างานถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนในเรื่องของการปรับชั้นหินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หน้างานนะครับ ตอนนี้เราลงหินเกล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการดึงเชือกใยแมงมุมนะครับ แล้วก็ดึงคอซ้ายขวา เพื่อให้ได้ slope ซ้ายขวาเท่ากันทั้งหมดนะครับ สามารถดู overall ได้หมดนะครับ ทีมงานก็กำลังปรับหินฝุ่นนะครับเห็นเห็นหินฝุ่นปรับหินฝุ่นกันครับ เราจะมีทีมตรงนู้นชุดหนึ่งนะครับรุมนะครับ เพราะว่างานค่อนข้างเร่งนะครับ ขนาดสนามที่นี่นะครับ อยู่ที่ไซส์ สามสิบสามคูณห้าสิบสาม เมตรนะครับ ใช้หญ้าเทียมรุ่น PRIDE ห้าสิบ นะครับ ไปที่ไหนติดตั้งที่ไหนลูกค้าเยอะที่นั่นครับ ด้วยเทคโนโลยีล้มไม่เจ็บ และอายุการใช้งานยาวนานนะครับ ถึง สองแสนสองหมื่น cycle นะครับ มากกว่าหญ้าเทียมทั่วไปถึง สี่ เท่า และมีความนุ่มนวลสูงนะครับ ก็ต้องบอกว่าหญ้าเทียมณวันนี้นะครับ รุ่น PRIDE ห้าสิบ เป็นหญ้าเทียมที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ เพราะว่ามี feeling ในการเล่นใกล้เคียงหญ้าจริงมากที่สุดแล้วครับ ถ้าลองไปเตะสนามที่เราติดตั้งดูนะครับ จะรู้เลยครับ ระหว่างหญ้าจริงกับหญ้าเทียมเริ่มแตกต่างกันน้อยลงแล้วครับ feeling ใกล้เคียงแล้วครับ น้ำหนัก แล้วการวิ่งความนุ่มนวลต่างๆ ใกล้เคียงมากแล้วครับ แล้วก็ช่วย save ในเรื่องของข้อเข่านะครับ ในการเตะฟุตบอลครับ เพราะว่าถ้าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแข็งๆเนี่ยทำลายข้อเข่านะครับทำให้ข้อเข่ามีปัญหาได้หมอนรองกระดูกสึกหรอได้นะครับแต่สำหรับหญ้าเทียมรุ่น PRIDE ห้าสิบ แล้ว แล้วก็ระบบการติดตั้งของบริษัททีมเทิร์ฟแล้ว รับรองว่าช่วย support รับแรงกระแทกนะครับ ปรับพื้นเนี่ยก็ต้องเอาให้เรียบกริบนะครับหญ้าเทียมทำไมต้องทำชั้นหิน เป็นระบบละลายน้ำแบบชั้นหินและวางท่อใต้ดิน เนื่องจากนะครับถ้าเราทำชั้นคอนกรีตที่มันอุดตัน หรือว่าชั้นเป็นพวกหินคุกบดอัดนะครับแล้วอุดตันนะครับก็จะมีปัญหานะครับเรื่องเม็ดยางลอย เม็ดยางก็จะลอยออกมาเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยเม็ดยางลอยออกมาเป็นแพเลยครับถ้าใครเคยเห็นนี่จะทราบเลยครับฝนตกเอ้าทำไมเม็ดยางสนามทำไมถึงลอยออกมาด้านข้างกันหมด อันนั้นแหละครับคือ sub-base ไม่ได้ตามมาตรฐานฟีฟ่านะครับคือ sub-base ตัวนี้ตามมาตรฐานฟีฟ่านะครับถ้าใครเช็คในเว็บไซต์หรือว่าข้อมูลฟีฟ่าดูก็คือตามมาตรฐานเลยคือชั้นหินครับหญ้าเทียมระบายน้ำใต้ดินครับให้เป็นชั้นปูนก็จะมีปัญหาในระยะยาวคือเม็ดยางลอย แล้วก็การสึกหรอของหญ้าจะมีสูงมากเพราะเม็ดยางลอยออกหมดแล้วนะครับเวลาเล่นเราก็เตะแต่ใบหญ้าหญ้าเทียมก็จะเสื่อมสภาพเร็ว วันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ